ครับ
เรียกว่าในแต่ละช่วงอายุของพี่โดมนี่ก็จะมีแบบหลายๆโปรเจกต์มาโดยตลอดเลยนะทั้งแบบก่อนหน้านี้ก็ทำค่ายเพลงนี้ก็มาทำธุรกิจอย่างเงี้ยมัน
ซนผมว่าซนแล้วก็อยู่แบบหาเรื่องเหมือนกันบางทีอย่างเงี้ยอย่างทำค่ายเพลงก็โอ้แบบสนุกนะครับแต่ก็เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็ยังไม่หยุดครับก็ ยังมีไฟอยู่ครับยังอยู่ในวัยก็แฟนจริงๆทำธุรกิจครับตอนนี้เขาไปเปิดร้านเสื้อผ้าเป็น multi-brand ที่สยามโดมน่าจะยุ่งกว่าอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าน้องก็ยุ่งมากเพราะว่ากำลังจะเปิดร้านที่3อีกครับยังนอนตื่นมาเจอหน้ากันอยู่ทุกคืนทุกวัน
อันนี้ขิงหรืออวด
ไม่รู้แหละครับ
อยากให้เวลาออกไปทำงานอย่างเงี้ยครับมีแบบว่า กอดไหม
มีตลอดบอกรักกันทุกวันต่างคนต่าง <coughs> ต้องทำงานของตัวเองแต่ว่าก็ต้องเคารพพื้นที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ออนไลน์ของพี่โดมเองก็เริ่มมุ่งแบบมากๆเหมือนกัน
ออนไลน์ ก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมอยู่ครับ
ธุรกิจพี่โดมก็
ใช่ผมเพิ่ง launch ธุรกิจใหม่ทำกับหน่วยงานของทางข้าราชการ
ค่ะ
กับศูนย์นาโนเทคครับเอาสมุนไพรไทยเลยครับ
อ่าฮะ
มายกระดับด้วยนวัตกรรมของทางนาโนเทค เราก็ ตั้งใจครับอยากให้มันบูรณาการไปถึงระดับของคนชุมชนในหมู่บ้านเกษตรกรที่เขาปลูกจริงๆเพราะเราเอาพลูคาวมาทำเป็นนาโน พลูคาวใบพลูคาวเนี่ยครับ ครับ
เรียกว่าในแต่ละช่วงอายุของพี่โดมนี่ก็จะมีแบบหลายๆโปรเจกต์มาโดยตลอดเลยนะทั้งแบบก่อนหน้านี้ก็ทำค่ายเพลงนี้ก็มาทำธุรกิจอย่างเงี้ยมัน
ซนผมว่าซนแล้วก็อยู่แบบหาเรื่องเหมือนกันบางทีอย่างเงี้ยอย่างทำค่ายเพลงก็โอ้แบบสนุกนะครับแต่ก็เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็ยังไม่หยุดครับก็ ยังมีไฟอยู่ครับยังอยู่ในวัยเลข 4ที่ยังคุกรุ่นอยู่
หลายๆคน หลายๆคนแซวบอกว่าเห็นพี่โดมตอนนี้ผ่านกลับมาหน้าจอคุณภรรยาตอนนี้คือเป็นเฟดไปอยู่เป็นแม่บ้านแล้ว
ก็เฟดลงอะไร
คุณภรรยาโดมใช่ไหมฮะ
อะไร
ไม่ใช่
ก็แฟนจริงๆทำธุรกิจครับตอนนี้เขาไปเปิดร้านเสื้อผ้าเป็น
พี่ เมทัล
multi-brand ที่สยามคือน้องชอบแฟชั่นครับพี่แล้วก็เขาก็มีเพื่อนที่เป็นสไตลิสต์มีเพื่อนที่ทำแบรนด์รุ่นใหม่มีเพื่อนที่เป็นแบรนด์มาจากเวียดนามมาจากบาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใครชอบเสื้อผ้าแบบสไตล์แบบ hip ๆหน่อยแล้วก็มีความเป็นแบบ รุ่นใหม่หน่อยครับ Gen Z นิดนึง
อ่า
ก็ไปดูกันได้เพราะว่าสินค้าเข้ามาจากทั่วเลยครับมาจากอเมริกาใต้มาจากเกาหลีมาจาก
อ่าฮะ
บาหลีก็มีเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบรนด์ multi-brand เลยครับ
ก็แสดงว่างานในวงการอย่างที่เมทัลก็จะไม่เราก็จะไม่ได้ค่อยได้เห็นแล้ว
เขาก็
คืองาน influ เขาเยอะครับใช่แต่ว่าบางครั้งน้องเขาก็รู้สึกว่าถ้าให้เขาเหมือนรีวิวสิแบบ
ก็ยังมีอยู่
product ไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเขาอยากจะสร้างธุรกิจอะไรในวัย30ต้นๆซึ่งผมมันเข้าใจนะในวัยเราเท่าอายุเท่าเขา
อ่า
เราก็โอ้โหหาเรื่องทำนู่นทำนี่ตลอดใช่บาก
บากบั่นอยู่
อ่า
บั่นอยู่
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันก็ต้องลองตอนนี้จะได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรา support แล้วก็ให้คำแนะนำกับเขายังไงบ้างครับพี่
ช่วยเต็มที่เลยครับแรกๆเอาตรงๆนะไอตอนเปิดร้านแรกเนี่ยผมคิดเลยเจ๊งชัวร์ <laughs> อันนี้พูดตรงๆอันนี้พูดแต่ว่าไม่ได้บอกเขานะแต่คิดในใจเจ๊งชัวร์
เออ เออ
แต่ก็เอาอย่างน้อยก็คามือตัวเองก็จะได้ประสบการณ์ไง
อา เออ
แต่ไปไปมาด้วยความที่ความ unique ของเขาความที่เขาเอาแบบเขาเป็นคนเลือกเองกับมือนะครับอีเมลไปติดต่อแบรนด์เขาเรียกอะไร IG Direct ไปติดต่อแบรนด์อย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็ได้แบรนด์นี่เก๋ๆแล้วก็ไม่มีร้านอื่นมีแบรนด์เหล่านี้มันก็เลยดูมีความเฉพาะตัวถึงแม้ว่าอาจยอดขายอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห เป็นยอดใหญ่แต่ว่า ไปได้เรื่อยๆเลยครับตอนนี้ใช่
อันนี้คือเราก็ไม่ได้แบบห้ามภรรยาทำงานอะไรใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าให้
โอ้ไม่ได้ครับผมว่าต้องทำเพราะว่าคนเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองลงมือเนาะเหมือนแบบ
ดูแล
learning by doing อ่ะคุณก็ต้องทำจะ ให้เราคอย support อย่างเดียวผมว่าไม่ใช่ยุคนี้ก็ต้องช่วยกัน
อย่างเขาเนี่ยทั้งคู่งานรัดตัวกันหมดเลยอะไรเงี้ยมี
ใครยุ่งกว่ากันคะ
เออ
<chuckles> ตอนนี้ <chuckles> เพราะทุกคนดู
โดมน่าจะยุ่งกว่าอยู่ครับตอนนี้แต่ว่าน้องก็ยุ่งมากเพราะว่ากำลังจะเปิดร้านที่3อีกครับ
โอ้โฮ
2ร้านแรกอ่ะเริ่มอยู่ตัวแล้วก็คราวนี้ก็จะหุ้นกับเพื่อน
เออ
แล้วก็จะทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็น collab กันระหว่างเวียดนามกับไทยครับ
ค่ะ คือเขาก็ไปแบบ
ก็กำลัง
จะมีนิดหนึ่ง
ระดับแบบ
ไปทรงนั้นเลยครับใช่
รอบเอเชียหมดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ดู project เขาดูจะยิ่งใหญ่เนาะเราส่วนตัวเราเป็นห่วงอะไรบ้างไหม
โดมว่าคือโปรเจกต์เขาครีเอทีฟมากแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้หูยิ่งใหญ่ระดับธุรกิจแบบเป็นร้อยล้านเป็นอะไรอย่างนั้นแต่ว่า เขาก็มี vision ที่ดีอ่ะผมมองว่าเพราะทุกวันนี้โลกเรามัน global แล้ว มันเป็นทุกอย่างมันเป็นโลกเดียวกันละผมมองว่าถ้าเรา จะมามุ่งเน้นแต่ตลาดในประเทศเราอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมเราไม่ว่าจะเป็น T-pop T-food ใช่ไหมครับทุกอย่าง T-culture ตอนนี้เรากำลังกระจายไปสู่หลายภูมิภาคเพลงไทยไปดังในอเมริกาใต้อย่างเงี้ยใครจะคิดใช่ไหมครับ
บราซิล
ใช่ครับเพราะฉะนั้นความทุกอย่างที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ผมคิดว่าณวันนี้
เป็นไปได้หมด
สามารถเป็นไปได้หมดใช่
มีเวลาสวีทกันไหมคะต่างคนต่าง
ทุกวันทุกวันยังนอนตื่นมาเจอหน้ากันอยู่ทุกคืนทุกวัน
เออไม่เคยขาดอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ขิงหรืออวด
ไม่รู้แหละครับ
อยากให้เวลาออกไปทำงานอย่างเงี้ยครับมีแบบว่าเออจะ
คิสไหม
kiss ก่อนไหม
มีตลอดบอกรักกันทุกวันใช่
เออ
หรือในช่วงระหว่างวันเราคุยอะไรยังไงกันบ้างที่แบบเวลาถ้าแบบต่างคนต่างไปทำงานอะไรเงี้ยส่งกำลังใจกันยังไง
คือจริงๆก็ถามเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือบ้านมัน renovate อยู่ใช่ไหมครับจะเสร็จแล้วล่ะแต่ตอนนี้อยู่คอนโดทีเนี้ยคอนโดในเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างนั้นหรอกครับ บางทีเราเล่นคอนเสิร์ตกลับมาบ้านตี 2ตี 3เงี้ยเขาหลับแล้วไงเพราะงานเขาเช้าอันนี้ก็ย่องย่องย่องน้ำก็ต้องอาบเพราะว่า makeup อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะสลับกันบางวันผมมีงานเช้าเขาก็ต้องไปเหมือนแบบ มีการแบบเอาคนเพื่อนมาจากต่างประเทศไปเลี้ยงลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ผลัดกันดึก ออกลูกแบบต่างฝ่ายต่างเกรงใจกันมากกว่าผมว่าตอนเนี้ย ผมว่าด้วยวัยวุฒิน้องโตขึ้นเขาก็มีความรู้สึกว่า ต่างคนต่าง <coughs> ต้องทำงานของตัวเองแต่ว่าก็ต้องเคารพพื้นที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ครับ